สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันเหมือนเดิมนะคะ ในรายการ Music Lesson อี พี นี้นะคะ เราก็จะมาทำความรู้จักกับ Material ที่เราจะใช้ในการ Improvise เบื้องต้นนะคะ เราก็จะเริ่มจากการฝึก Arpeggio ก่อน อ่าใช่เลยค่ะ Arpeggio เนี่ยจะมี Major เซเว่น Dominant เซเว่น Minor เซเว่น Half Diminished แล้วก็ Fully Diminished เราก็ควรจะฝึกแบบนี้ในทุกๆ Arpeggio เลยค่ะ วันนี้เราเทเลซ่าก็อยู่กับน้องเจเจเหมือนเดิมนะคะ
สวัสดีครับ
เจเจรู้ไหมคะว่า Arpeggio เนี่ยคืออะไร
ใช่ตัวหนึ่งสามห้าเจ็ดของสเกลไหมครับ
อ่าใช่เลยค่ะ Arpeggio เนี่ยคือโน้ตตัวที่ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ของสเกลค่ะ ถ้าเราจำแนกประเภทเนี่ยก็จะจำแนกได้ทั้งหมด ห้า ประเภท จะมี Major เซเว่น Dominant เซเว่น Minor เซเว่น Half Diminished แล้วก็ Fully Diminished ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดูนะคะว่า Arpeggio แต่ละอันเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไง เริ่มจาก Arpeggio Major เซเว่น นะคะ Major เซเว่น เนี่ยก็จะประกอบจากโน้ตตัวที่ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ของสเกลค่ะ ก็คือโน้ตตัว C E G แล้วก็ตัว B ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเราเล่นสอง octave เนี่ยก็จะได้เสียงประมาณนี้ค่ะ เจเจลองเล่นดูไหมคะ
โอเคครับ
อ่าใช่เลยค่ะ ต่อไปเป็น Arpeggio Dominant เซเว่น นะคะ ก็จะประกอบจากโน้ตตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สาม ตัวที่ ห้า แต่ทีนี้โน้ตตัวที่ เจ็ด เนี่ยจะถูกแฟลตลงไปครึ่งเสียง เป็นตัวแฟลตเจ็ด ก็คือตัว B flat นะคะ ก็จะประกอบด้วยโน้ตตัว C E G แล้วก็ B flat ค่ะ เจเจลองเล่นดูไหมคะ
ครับผม
ใช่เลยค่ะ แล้วต่อมาเป็น minor เซเว่น ซึ่งจะประกอบด้วยโน้ตตัวที่ หนึ่ง แฟลตสาม ห้า แล้วก็โน้ตตัวที่ แฟลตเจ็ด ค่ะ ก็จะเป็นโน้ตตัว C E flat G แล้วก็ B flat ค่ะ เสียงที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เจเจลองเล่นไหมคะค่ะ ต่อมาก็จะเป็น half diminished arpeggio นะคะ ซึ่งจะประกอบด้วยโน้ตตัวที่ หนึ่ง แฟลตสาม แฟลตห้า แล้วก็ แฟลตเจ็ด ค่ะ ก็จะมีโน้ตตัว C E flat G flat แล้วก็ B flat ค่ะ ค่ะมาถึงอย่างสุดท้ายก็คือ fully diminished seven นะคะ ก็จะประกอบด้วยโน้ตตัวที่ หนึ่ง แฟลตสาม แฟลตห้า แล้วก็โน้ตตัวที่ หก ค่ะ ก็จะมีโน้ตตัว C E flat G flat แล้วก็โน้ตตัว A ค่ะ เจเจลองเล่นดูไหมคะ
ครับ ถ้าจะเริ่มฝึก Arpeggio นี่ควรเริ่มฝึกจากตัวไหนดีครับ
การฝึก Arpeggio นะคะ ในขั้นแรกเนี่ยเราอาจจะเริ่มฝึก Arpeggio โดยที่เริ่มจากโน้ตใน Arpeggio นะคะ สมมุติว่าเราจะฝึก C major เซเว่น Arpeggio เนี่ย เราสามารถเริ่มได้จากโน้ตทั้ง สี่ ตัวของ Arpeggio ค่ะ ก็คือมีตัว C ตัว E ตัว G แล้วก็ตัว B ค่ะ ถ้าเราจะเริ่มฝึกเนี่ย ในตอนแรกเราอาจจะฝึกจากโน้ตตัวที่ต่ำที่สุดของกีตาร์ก็คือตัว G นะคะ เป็นโน้ตตัวที่ ห้า ของ C major เซเว่น แล้วเราก็ลองไล่โน้ตที่อยู่ใน major เซเว่น ขึ้นไป แล้วไล่กลับลงมาค่ะ ก็จะได้เสียงประมาณนี้ค่ะค่ะ อันนี้คือเริ่มจากตัว G นะคะ ต่อมาเราสามารถเริ่มได้จากตัว B ค่ะค่ะ ต่อมาเราก็เริ่มได้จากตัว C เหมือนกันค่ะ แล้วตัวสุดท้ายที่เราจะเริ่มเล่นได้ก็คือตัว E ค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะได้ position ของ Arpeggio ที่เริ่มจากโน้ตแต่ละตัว ซึ่งก็จะครอบคลุมทั่วทั้งคอกีตาร์เลยค่ะ
ครับ ถ้าเล่นมาสี่ฟอร์มที่พี่เทเล่นเราต่อจากถึงอันนี้ก็คือเหมือนกับชุดนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ คือตั้งแต่บาร์ที่ สิบสอง หรือเฟสที่ สิบสอง เนี่ย ก็จะเหมือนย้อนกลับมาต้นคอใหม่ เราก็สามารถใช้ฟอร์มเดียวกับที่เราเล่นตัวที่เริ่มจากตัว G อะค่ะ ตอนแรกก็จะเหมือนกันเลยค่ะ แค่คนละ octave ก็จะเป็นพอมาเล่นตรงนี้ก็จะเหมือนกันค่ะให้น้องเจเจลองเล่น Arpeggio C major เซเว่น ดูนะคะ
ครับ
เริ่มจากตัว G เป็นตัวที่ ห้า ของ C ค่ะ แล้วก็ทีนี้ลองเริ่มจากตัว B ดูนะคะค่ะ ต่อมาก็เริ่มจากตัว C ค่ะค่ะ ตัวสุดท้ายเป็นโน้ตตัว E ค่ะ แล้วเราก็ควรจะฝึกแบบนี้ในทุกๆ Arpeggio เลยค่ะ ทั้ง minor เซเว่น dominant เซเว่น fully diminished แล้วก็ half diminished ด้วยค่ะ เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ Arpeggio แล้วก็สามารถเล่นได้ทั่วคอกีตาร์เลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ ต่อมาเราก็จะมาลองใช้ Arpeggio ในการเล่นเพลง Blues นะคะ ก็จะเป็น F Blues ที่เราได้พูดกันไปใน อี พี ก่อนค่ะในเพลง
อ๋อ
Billy Bounce เราก็ควรจะมาดูก่อนค่ะว่าใน Billy Bounce เนี่ยมีคอร์ดอะไรบ้าง แล้วคอร์ดแต่ละประเภทเนี่ยใช้ Arpeggio ตัวไหน ซึ่งคอร์ดแรกของ Billy Bounce นะคะ ก็คือคอร์ด F dominant เซเว่น ค่ะ คอร์ด dominant เซเว่น เนี่ยเราจะใช้เป็น Arpeggio dominant เซเว่น เลยค่ะ ซึ่งก็จะมีโน้ต หนึ่ง สาม ห้า แฟลต เจ็ด ค่ะ แล้วก็สมมุติว่าเป็นคอร์ด C minor เซเว่น ในคอร์ด minor เซเว่น เราก็จะใช้ Arpeggio minor เซเว่น เลยค่ะ คือเราก็ต้องจำแนกประเภทของคอร์ดให้เข้ากับ Arpeggio ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นให้ดูนะคะว่าแต่ละคอร์ดเราจะใช้ Arpeggio ยังไง เดี๋ยวฝาก เจ เจ เล่นคอร์ดให้หน่อยนะคะ
ได้ครับ
one two three four ค่ะก็ใน อี พี นี้นะคะ เราก็ได้ทำความรู้จักกับ Arpeggio แล้วก็เราได้ลองไปใช้ในเพลง Blues กันแล้วนะคะ จริงๆเราเรื่อง Arpeggio เนี่ยเราควรจะเล่นให้ได้ทุก position ในคอกีตาร์แล้วเราก็ควรจะมีความคล่องตัวนะคะ เพราะว่าใน อี พี หน้าเนี่ยเราจะไปทำความรู้จักกับการ improvise ซึ่งเราจะใช้ Arpeggio เนี่ยเป็น material หลักๆ ในการฝึก improvise ในตอนแรกนะคะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้ ก็ อี พี หน้าเราจะมาทำความรู้จักกับการ improvise กันนะคะ พวกเราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ การ improvise เนี่ยมันคือการสร้างทำนองเป็นการด้นสดบนคอร์ดในเพลงต่างๆนะคะ เป็นการนำ Arpeggio เนี่ยมาฝึกสร้างให้เป็นเรื่องราวในการโซโล่นะคะ สามารถติดตามบทเรียนเกี่ยวกับเครื่องดนตรีต่างๆ ได้ทางรายการ Music Lesson ที่ Mahidol Music Channel ค่ะ